ที่คุณครูเคยใช้ ลองเปิดใจแล้วฝึกตามวิธีการของครูก้อยดูนะคะอ่ะเรามาฝึกไปด้วยกันค่ะ ต่อไปอักษรนำนะคะ อักษรนำอ่ะตรงคำอธิบายนี้ครูก้อยขออนุญาตข้ามนะคำอักษรนำสะกดอย่างไรมาสะกดตามนะคะ ขนาน ขอนออาขนา ขนานอขนาน ขนม ขอนอโอขโน ขนมอขนม ขยื่น ขอยอเอือขยือ ขยือนอขยือน ไม่มีขยอนะคะ มีแต่ขยือน บางคนขยอเมื่อกี้ที่แววแถวๆนี้ขยอ ขยอไหนสระออยู่ไหน มีแต่สระเอือนะ ขยือนอขยือน ขยือนโทขยือน เอาใหม่นะ ขอยอเอือขยือ ขยือนอขยือน ขยือนโทขยือน คุณครูจะสอนขยอไม่ได้นะ คืออันนี้มันมีจริงๆ คุณครูบางท่านสอนขยอ ขยอสระอไม่มี ไม่ได้นะ มันคือขอยอเอือ ต้องขยือ แล้วก็ขยือนอขยือน ขยือนโทขยือน ไล่ทีละ step แบบนี้นะคะ อย่างละเอียดนะคะ เพราะคนบางคนขนอโอใช่ไหมบางคนสอนคุณครูสะกดกันยังไงตรงเนี้ยขนอใช่ไหมขนอใช่ไหมไม่ได้นะคะ มันเป็นเสียงอ เสียงอ มันจะทำให้เด็กสับสน ต้องขอนออาสระอะไรก็ว่าไป สระอะไรก็ว่ากันไปนะคะอ่ะมาดูแบบฝึกต่อ มาฝึกกันค่ะ อ่านตามค่อยๆตามนะ ค่อยๆตาม คุณครูต้องวางของเก่าก่อน วางของเก่าก่อน ไม่งั้นมันจะตีกัน ไม่งั้นมันจะตีกัน อ่ะอ่านตามนะคะชอลออาฉลา ฉลาดอฉลาดชอลอเอียเฉลีย เฉลียวอเฉลียว ฉลาดเฉลียว อันนี้สระอะไร อย่าบอกว่าสระเอนะ บางคนเฉลยชอลอเออเฉลอ เฉลยยอเฉลยชอลออุฉลุฉลุยอฉลุยทอวออาถวา ถวายอถวายทอลออาถลา ทอนอโอทโนทโนนอถนน ทอลออุทลุทลุงอถลุง สอนออุ อ่านว่า สนุกกอ สอนออา สนานอ สนุกสนานสมอุ สมอุ สมุนา สรโอ อย่าเพิ่งสโรงเอาสโรก่อน ยังไม่มีตัวสะกดสรโอสโรสโรงอสโรงเอกสโรงปาเตะเมื่อเช้านะสโรงปาเตะนะ คำนี้ออกเสียงว่ายังไง ขมุกขมัวหรือขมุกขมัว ขมุกขมัวนะขอมาอุ ขอมาอุ อย่าเพิ่งขโมอะไรขโม ขอมาอุ ขมุกอ ขอมาอัว ขมุกขมัวนะคะเอาใหม่นะพร้อมกันอ่านตามแล้วกันนะคะขอมาอุขมุ ขมุกอขมุก ขอมออัวขมัว ขมุกขมัว อ่านนะคะขอมออุ ขอมออุ ขมุบอ ขอมออี ขมีบอ ขมุบขมิบ ขออา มออา มะกอ ขอมอเอ ขเมนอ ขเมนโท ขะมักขเมนคราวนี้เราอ่านพร้อมกันสะกด1 2 3ชอลออาฉลาฉลาดอฉลาดชอลอเอียเฉลีย ชอลอเอเฉลอเฉลอยอเฉลยชอลออุฉลุฉลุยอฉลุยทอวออาถวาถวายอถวายทอลออาถลาทอนอโอทโนทโนนอถนนทอลออุทลุทลุงอถลุงสอนออุสนุสนุกอสนุกสอนออาสนาสนานอสนานสมออุสมุสมุนอสมุนสรอโอสโร สโรงงอสโรงสโรงเอกสโรงขอมออุขมุขมุกอขมุขอมออัวขมัว ขอมออุขมุขมุบอ อย่าเพิ่งขมิบสิใครขมิบ จะรีบขมิบไปไหน ใจร้อนจริงๆขมุบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขมิบ อ่านพร้อมกัน ขอมออุขมุขมุบอขมุบขอมออีขมิขมิบอ ขออะขะมออะมะมะกอมัก ขอมอเอขเมขเมนอขเมนขเมนโทขเมน เราจะสะกดแบบนี้นะคะ สนุกไหมสนุกไหม สอนออุสนุกสนุกก็สนุกไหม ต่อไปเมื่อกี้อักษรสูงนำต่อไปมาดูอักษรกลางนำกันบ้าง อักษรกลางนำก็สะกดเหมือนกันเลยอ่านตามนะคะ จมอูจมู จมูกจมูก จวอะจวะ จวะก็จวัก อรอาอารา อารามอาราม อารามเอกอาราม อรเออเร อเรดออเรต อรออรอ อรอยออร่อย ทำไมมันตีกันล่ะ ใจเย็น เอาใหม่นะอ รออ่านทวนเสียงครูกันแล้วกันนะอรออ่านว่า อรอยอ อร่อยเอกได้ละ พร้อมกันนะอรออรอ อรอยออร่อยอร่อยเอก อนอเออเน อเนกอเนก อนอเออหนือ อันหนึ่งงออันหนึ่ง อันหนึ่งเอกอันหนึ่ง องออุองู องุนอองุน องุนเอกองุน อ่ะตอลออาอ่านว่า ตลาดอ ตอลอโอ ตะโลกอ ตอลออี ตะลิงอ ตะลิงเอก ตอลออตะลอดอ ทุกคนทบทวนพร้อมกัน1 2 3จมอูจมูจมูกอจมูกจวอะจวะจวะกอจวักอรออาอาราอารามอารามอารามเอกอารามอรอเออาเรอาเรดออาเรดอรอออารออะอย่า อนอเออเนอเนกออเนกอนออือนุอนุงออนึงอนึงเอกองออุองูองูนอองุนองุนเอก ตอลออาตลาตลาดอ ตอลอโอตะโลตะโลกอ ตอลออีตะลิตะลิงอ ยอดเยี่ยมปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ปรบมือให้กับความเพียรพยายาม อ่ะอันนี้แหละเราจะสะกดแบบนี้นะคะคุณครู คุณครูลองเปลี่ยนวิธีการสะกดแบบเดิมแล้วสะกดแบบนี้จะพบความเปลี่ยนแปลงในตัวเด็ก ค่ะ อเนกประสงค์เขียนแบบนี้นะคะ อเนกที่เอาออ่างไปใส่ในสระเอไม่มีความหมาย นะคะ ค่ะ อ๋อ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าอเนกเนี่ยคำนี้อเนกประสงค์เขียนแบบนี้นะแต่อเนกที่เอาออ่างไปใส่ในสระเออ่ะไม่มีความหมายอันนั้นคือเขียนผิด อันนั้นนั่นคือพวกชื่อเฉพาะต่างๆทีนี้วิธีการสะกดคำ มันก็เหมือนกับตัวนี้ไงคะอนอ คำนี้มันสระเอมันต้องอยู่ข้างหน้าพยัญชนะอยู่แล้วมันต้องอยู่ข้างหน้าพยัญชนะแต่สระอื่นเนี่ยอันเนี้ยก็อยู่ข้างหน้าพยัญชนะเหมือนกันอรอเอ อนอ แค่ตำแหน่งสระมันต่างกัน สระเอทำไมไม่อยู่ข้างหน้าออ่างเพราะว่าคำว่าอเนกมาจากภาษาบาลีมาจากอเนกะ ถ้าอเนกที่เอาออ่างไปใส่ในสระเออ่ะคือคำที่เราเขียนผิดตามๆกันมา ที่ถูกต้องต้องเขียนแบบนี้เพราะว่าคำนี้มาจากภาษาบาลี นะคะ ใช่ถ้าเราไม่ชัวร์ให้เราเปิดพจนานุกรมเดี๋ยวนี้สะดวกมากเลยค่ะคุณครูเราไม่ต้องพกพจนานุกรมเล่มเท่าบ้านแล้ว นี่ใครไปโหลดมาหรือยัง ให้ไปใน App Store หรือ Play Store ก็ได้นะคะเข้าไปแล้วก็โหลดพิมพ์คำว่า Royal Society หรือคำว่าพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานไปโหลดมาใช้เลยค่ะแอปนี้สำคัญนะคะคุณครูอย่างเรานอกจากมีแอป Camera Beauty แล้วเราก็ควรจะมีแอปราชบัณฑิตเอาไว้ด้วยนะคะสวยด้วยแล้วก็รู้ภาษาด้วย นะแอปนี้ดีมากเลยมันจะบอกความหมายมันจะบอกที่มาที่ไปว่าอ๋อมันเป็นคำภาษาอะไรนะคะจะมีวงเล็บไว้แล้วก็คำนี้ออกเสียงอ่านยังไงความหมายยังไงมันจะมีอธิบายเอาไว้นะคะเนี่ยไปโหลดกันไว้ใช้นะคะราชบัณฑิตแล้วก็เขียนยังไงให้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะมีให้เราได้เช็คว่าคำนี้เขียนยังไงจึงจะถูกต้องนะคะอ่ะ มีคำถามมีไหมคะดีมากค่ะที่ถามนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะปกติเราเคยเห็นแต่เอาอ่างไปใส่ข้างในใช่ไหมคะอันนั้นนะผิด อเนกเห็นไหมถ้าเราเขียนจากความจำ เราจะเอาอ่างไปใส่ในสระเอทันทีซึ่งมันผิด อเนกประสงค์ที่ถูกต้องต้องเขียนแบบนี้นะคะ อ่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มี เราไปต่อเนาะ อักษรนำจะมีทั้งอักษรสูงและอักษรกลางนำอักษรนำเนี่ยเมื่อมีอักษรนำนั้นเนี่ยหลักการอ่านก็คือ พยัญชนะตัวต้นจะคุมเสียงพยัญชนะตัวตามให้ผันไปตามตัวหน้าและมันจะออกเสียงอะกึ่งพยางค์ที่ตัวนำอักษรนำจะออกเสียงอะกึ่งพยางค์ที่ตัวนำยกเว้นอนำยอและหอนำเพราะว่าเราจะไม่ออกเสียงว่าอายาอาอยู่อาอยากอาอยากนะมันจะไม่มีอะกึ่งพยางค์ที่ตัวนำยกเว้นอนำยอและหอนำนะคะนอกนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะตัวอื่นตัวใดนำเนี่ยจะออกเสียงอะกึ่งพยางค์ทั้งสิ้นนะคะ อนำยอจะมีอยู่แค่4ตัว4ตัวนี้ถ้าเราจะสะกด ผันเสียงมันก็พอได้อยู่ว่าอยอายายาเอกยาอยอูยูยูเอกยูอยอายายางอยางยางเอกยางอยอายายากอยากแต่เนื่องจากมันมีอยู่แค่4ตัวค่ะเป็นกรณีเฉพาะแบบนี้ เขาจะไม่นิยมแจกลูก ไม่นิยมพาแจกนะคะเพราะว่ามันจะแจกลูกค่อนข้างลำบากนะคะก็ให้สังเกตจำรูปคำไปได้นะคะอ่ะทีนี้มาสู่หอนำหอนำ หอนำนี่เมื่อวานเอาเมื่อเช้าที่เราเขียนกันรอมแรม อ่ะมาสะกดกันนะคะหอรออรอ รอมอรอม หอรอแอแร แรมอแรม รอมแรม ไม่ออกเสียงอะกึ่งพยางค์ที่ตัวนำนะคะเราจะไม่หารอมหแรมนะฮะรอมแรมหอรออูรู หอรออารา รูรา หอรอโอโร โรงอโรง หอรอเอเร เรงอเรง โรงเรง คำนี้ถ้าไม่มีงองูข้างหลังเนี่ย มันถ้าอ่านแบบอักษรนำก็จะอ่านว่าโหรได้หรือคำว่าโหนโหนที่โหนทำนายก็ได้เหมือนกันทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าถ้าอ่านแบบไหนความหมายมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะความหมายก็จะเปลี่ยนไปตามเสียงที่อ่านแต่คำบางคำเนี่ยอ่านเหมือนกันเขียนเหมือนกันความหมายไม่เหมือนกันก็มีนะพวกคำพ้องรูปต่างๆอะค่ะนะคะ อ่ะแต่คำพ้องรูปบางคำเนี่ย เขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงอ่านไม่เหมือนกันนะแต่คำพ้องรูปบางคำรูปเหมือนกันออกเสียงอ่านเหมือนกันมันก็มีอยู่นะคะอ่ะต่อไปหองออูงู งูดองงุดหองออีงิ งีดองงิด งุดงิดหองออูงู งูบองุบหองออะงะ งะบองับ งบงับ อ่ะทุกคนพร้อมกัน1 2 3หอยออูยุยุมอหยุมหอยออียิยิมอยิม หอนอเอือเหนือเหนือยอเหนื่อยเหนื่อยเอกเหนื่อยหอนออาหนานายอนายนายเอกนาย หอนออุนุหนุบอหนุบหอนออะนะนะบอนับ หอนออีหนีหนีโท อ่ะเราก็จะสะกดในลักษณะแบบนี้นะคะนี่คือคำอักษรนำนะคือคำอักษรนำจะสะกดในลักษณะแบบนี้วิธีการสะกดแบบนี้คุณครูอาจจะรู้สึกว่ามันซับซ้อนมันยุ่งยากแต่ลองเปลี่ยนเถอะค่ะถ้าเปลี่ยนแล้วคุณครูจะพบความเปลี่ยนแปลงและแม่นยำในตัวเด็กๆนะคะ